ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Pet Remake กับ PF Level5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาอยู่กันใน ID ทดสอบกันอีกเช่นเคย เนื่องจากว่าระยะเวลาในกิจกรรมเจ้าตัวของ Legendary Sale หรือว่า Blitz War เนี่ยในรอบนี้นั้นนะฮะก็ใกล้หมดเวลาละนะครับผมก็จะหมดเวลาในระยะเวลาของวันพรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะพามาให้ดูเจ้าตัว skill ของ Shiny บังกิรัสกันก่อนประมาณหนึ่งละกันนะครับ ว่าโปเกมอนตัวนี้มีความสามารถโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า ID test ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า David War มันอาจจะยังไม่เดือดเท่าไหร่ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ 5 ของพี่เนี่ยบอกเลยว่าเดือดมากนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรารีวิวตัวของ ID เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะพาไปดูในที่เซิร์ฟ5ด้วยละกันว่าเขากดกันไปประมาณไหน บอกว่าโปเกมอนตัวนี้สำหรับหลายๆคนที่เล่นโปเกมอน SS เนี่ยน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ช่องของเราไปถึง 20,000 sub ภายในปีนี้กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
เจ้าตัว Shiny บังกิรัสตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่เป็นประเภทธาตุหินแล้วก็ธาตุมืดนะครับ โดยหลักๆความสามารถของโปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันแล้วก็สนับสนุนทีมมีการสร้าง CC แล้วก็ส่วนเรื่องของ damage เนี่ยอาจจะมีประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้ถึงกับเวอร์มากขนาดนั้นเนาะแล้วตัวของ skill ของโปเกมอนตัวนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟังจากความสามารถแรกๆกันก่อนเลยละกันเนาะเพราะว่าตัวของความสามารถแรกๆเนี่ยจะมีผลในเรื่องของการใช้งานตัว passive เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวของ skill แรกเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เป็นการโจมตีเป้าหมาย 1 เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับ buff 2 ประเภทด้วยกัน 1 ก็คือ damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ยจะลดลง 20% 2 ก็คือ max HP ของเขาเนี่ยก็คือ limit เลือดของเขาจะเพิ่มขึ้นอีก 20%หากปกติเลือด 500,000นะครับ เลือดก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 ก็จะกลายเป็น 600,000 เนาะเป็นระยะเวลา 2 รอบ แต่ว่า skill ตรงนี้เนี่ยซ้อนทับกันไม่ได้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ buff ตัวของ Basalt Armor ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เป็นจำนวน 1 ขั้นด้วยกัน โดย Basalt Armor เนี่ย มันจะ combo คู่กันกับตัวของ skill 2นะครับ ถัดมานะครับ skill ที่2เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่ายาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย skill ที่ 2 ก็มันก็ช่วยให้กับทีมประมาณหนึ่งละกันเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ skill ที่ 2 เป็นการสร้าง damage แถวหน้าทางกระดานนะครับ ให้กับโปเกมอนทั้งหมด อันนี้เป็นธาตุหินเนาะ อันแรกก็เป็นธาตุมืด อันที่ 2 เป็นธาตุหินนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวของตัวเองนะครับ และเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังตัวเองแถวเดียวกันเนี่ยจะได้รับตัวของ Wall Rock นะครับ หรือว่า Rock Wall ตรงนี้เนี่ยเป็นกำแพงหินเข้ามาด้านหน้าของตัวเองนะครับ เป็นกำแพงที่จะช่วยในเรื่องของการรับ damage แทนโปเกมอนที่ได้รับกำแพงนี้ ซึ่ง กำแพงนี้เนี่ยมันจะมีค่าสถานะที่สืบทอดมาจากตัวของ Shiny บังกิรัสเนี่ยอยู่ที่ 50%นะครับ ก็ถ้ามีเลือดอยู่ล้านหนึ่งก็จะได้รับเลือดจากกำแพง 50,000 500,000ไม่ใช่ 50,000นะครับ แล้วก็จะมีการสืบทอดพวกพลังโจมตีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็ตั้งแต่พวกโจมตีป้องกันเลือดหรืออะไรพวกนี้ยิ่งบังกิรัสมันเลือดเยอะถึกมากเท่าไหร่หรือตีแรงมากเท่าไหร่กำแพงเองเนี้ยก็จะมีความสามารถมากขึ้นด้วย บางคนอาจจะงงว่าทำไมกำแพงถึงมีพลังโจมตีด้วยใช่ไหม ซึ่งกำแพงตรงนี้เนี่ย เวลาที่บังกิรัสเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวนะครับผมบังกิรัสเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการสุ่มนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนหินถล่มซึ่งมันจะสร้าง damage อยู่ที่ 200% นะครับผมให้กับศัตรูนะครับในรอบถัดไป และถ้าหากว่าในหินถล่มตรงนั้นเนี่ยโจมตีโดนตัวไหนแล้ว Shiny บังกิรัสเนี่ยโจมตีไปที่ตัวละครตัวนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นด้วยเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มเติมให้กับตัวละครอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งรอบด้วยกัน แต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวของ skill นี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Shiny บังกิรัสเนี่ยมันมีโอกาสติด stun ได้ด้วยนะครับผมมันจะมีโอกาสทำให้ Shiny บังกิรัสเนี่ยติด stun ได้ด้วยเป็นระยะเวลาหนึ่งรอบด้วยกันเนาะอันนี้จะเป็นข้อเสียอย่างใหญ่เลยอันหนึ่งนะครับ ส่วนระยะเวลาของกำแพงที่จะอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ขึ้นอยู่กับจำนวนรอบของ buff นะครับผมว่า buff เนี่ยมันอยู่ได้กี่รอบนะครับถ้าระยะเวลาของ buff หมดไปเนี่ยมันก็จะหายไปหรือถ้ากำแพงโดนพังไปเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill กำแพงของบังกิรัสนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น Ultimate Skill ละ Ultimate Skill เนี่ยเป็น skill ที่สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในสนามนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยเปิดสถานะพิเศษนั่นก็คือตัวของ Rocky Mountain Rage นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะ อันแรกเนี่ยมันแปลว่าเป็น Rocky Mountain Rage ใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยมันจะแปลเป็น Rock Wall Mountain ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยให้จำไว้ว่า skill เนี่ยมันก็คือ skill เดียวกันนะไอ้สอง skill เนี่ยคือ skill เดียวกันนะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะจะเปิดระยะเวลา1รอบด้วยกันเนาะ โอเคนะครับ skill นี้เนี่ยโดนเป้าหมายเดียวกันกับสถานะหินถล่มอีกแล้วนะฮะสถานะหินถล่มจาก passive skill ที่2นะครับมันจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของบังกิรัสเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นด้วยอีก 100% นะครับแล้วก็เพิ่มเติมความเสียหายพิเศษตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าหากว่าภายในทีมเนี่ยมีเจ้าตัวของซูเปอร์เทนาชิอยู่ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าซูเปอร์เทนาชิเนี่ยคือโปเกมอนตัวอะไรนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาจะมีการสร้างความเสียหายพิเศษเพิ่มเติมให้อีก 2,000 หน่วยซึ่งมันน่าจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลของ skill หรือว่าพลังของบังกิรัสด้วยมันจะเป็นพวก damage พิเศษอันนี้ถ้าใครรู้ฝากบอกด้วยละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นความเสียหายแรกที่เราจะโจมตีไปนะครับ ต่อมาในส่วนของกำแพงหินนะครับซึ่งกำแพงหินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกำแพงหินที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ว่ากำแพงหินอันนี้เนี่ยไม่ได้กั้นฝั่งเรานะครับกำแพงหินตรงนี้จะมีค่า status พื้นฐานเทียบเท่ากับตัวของมังกิรัสแบบ 100% เลยและมันจะหายไปก็ต่อเมื่อกำแพงจะถูกทำลายหรือว่าระยะเวลาที่หมดไปนะครับโดยกำแพงหินนี้เนี่ยจะโดนไปโยนปิดกั้น ให้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามนะอันนี้บอกก่อนว่าเป็นศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งมันจะบล็อกความเสียหายจากศัตรูทั้งหมด จนกว่า กำแพงตัวนี้มันจะแตกออกนะฮะ จะบล็อกความเสียหายทั้งหมดที่ศัตรูเนี่ยโจมตีมานะครับจนกว่ากำแพงตัวนี้เนี่ยมันจะแตกออกแล้วก็จะทำให้ไม่ได้รับตัวของ buff ใดๆจนกว่ากำแพงจะพังลงหรือว่าหมดระยะเวลานะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น 11 ดาวนะครับผมความสามารถเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจะทำให้กำแพงเนี่ยที่อยู่เป็นระยะเวลาเพียงแค่1รอบจะอัปเกรดเป็น2รอบซึ่งถ้าหากว่ากำแพงมันถึกมากแล้วอยู่2รอบเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะตีมาถึงตัวเราเนี่ยก็ลำบากชีวิตอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะมีการสร้างกำแพงเล็กเพิ่มเติมให้กับโปเกมอนทีมเราด้วยที่เป็นโปเกมอนธาตุหินแล้วก็ธาตุดินที่มีพลังโจมตีแรงที่สุดณตอนนั้นและถ้าหากว่าภายในเพื่อนร่วมทีมที่เป็นโปเกมอนหินและดินทำ damage แก่ศัตรูถึงแก่ความตายได้จะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ให้กับโปเกมอนเหล่านั้นด้วย เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะมีผลเพียงแค่2ครั้งในการต่อสู้เท่านั้นนะครับซึ่งมันจะช่วยส่งเสริมให้กับทีมดินทีมหินเนี่ยเก่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ Passive Skill ของบังกิรัสแหละซึ่ง Passive Skill เนี่ยก็จะค่อนข้างมีเยอะมากเลยตั้งแต่ buff แรกนะครับ Immovable นะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็น Passive ที่ buff พลังโจมตีให้กับโปเกมอนธาตุหินธาตุดิน damage เพิ่มขึ้นอีก 10% แต่จะเป็นความเสียหายเฉพาะของพวก Passive Skill เท่านั้น อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นกราดอนกระทืบเท้าจากตัวของ Ultimate Skill หรือว่าทุกๆ ครั้งที่เขาเข้ารอบใหญ่ หรือ passive จากการโจมตีด้วยดาบของเดนซี่ passive หินถล่มของตัวมันเองด้วยเช่นกันนะครับ จะทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30%สำหรับโปเกมอนที่เป็นธาตุหินธาตุดินเนาะ และถ้าหากว่าภายในทีมเนี่ยมีโปเกมอนธาตุหินธาตุดิน จะสร้างกำแพงรับความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม ถ้าหากกำแพงแตกจะสร้าง damage แก่ศัตรูเพิ่มเติม 20%แบบสุ่ม และทำให้ตัวของ Shiny บังกิรัสเนี่ยมันติด stun 1รอบนะครับ อ่ะ อันนี้เนาะ แต่ว่าโอเค บางคนอาจจะบอกว่าทำไม Shiny บังกิรัสต้อง stun ด้วย อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยมันจะมี passive ที่ Shiny บังกิรัสเนี่ยมันสามารถล้างเอฟเฟกของตัวเองได้อยู่นะครับ ต่อมา skill ที่2นะครับ Basalt Armor ซึ่งมันจะ combo กับ skill แรกนะครับ ที่เวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยจะติดสถานะของ Basalt Armor นะครับ อันนี้เนาะ ซึ่งความสามารถที่ 2 ตรงนี้เนี่ยทุกๆ 10%ที่เขาเนี่ยโดนโจมตีแล้วก็เสียเลือดไปนะครับ เขาจะมีการสร้างเกราะขึ้นมานะครับ เป็นตัวของ Basalt Armor อันนี้แหละ ขึ้นมาจำนวน 1 ชั้นด้วยกัน ซึ่งเกราะอันนี้เนี่ยสามารถ stack ซ้อนทับได้ทั้งหมด 10 ขั้นด้วยกันนะครับ โดยเอฟเฟกนี้เนี่ยจะสามารถลบล้างสถานะผิดปกติได้1ได้ทั้งหมดหรือว่า 1 อันไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่งทุกๆ ครั้งที่เขาได้ตัวของเกราะตรงนี้เนี่ย มันจะมีการล้าง debuff ทั้งหมดนะครับผมอ่ะให้กับตัวเองเนาะพอหลังจากที่เขาล้างตัวของ debuff ต่างๆ แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเองเข้าสู่สถานะเอเกโมนีนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งรอบด้วยกัน ในขณะนั้นเนี่ย ในเลือดที่เขาสูญเสียไปเนี่ย จะได้รับตัวของเลือดคืนมา 50%หากเสียเลือดไป 20%ก็ฟื้นเลือดมา 10%หากเสียเลือดไป 50%ก็ฟื้นเลือดมา 50%อะไรประมาณนี้เนาะ พอฟื้นเลือดเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะทำการ หมดระยะเวลาตัวของ buff นี้ไปเองนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ และทุกๆครั้งที่มีการสิ้นสุดเลือดสิ้นสุดตัวของ buff ตัวนี้เนี่ย จะมีการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับ แต่เป็น limit เลือดสูงสุดเนาะ ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดนั่นแหละ คล้ายๆกับ skill หนึ่งที่เพิ่ม max เลือดนะครับ จากปกติเลือดล้านหนึ่งก็จะกลายเป็น 10%ก็จะกลายเป็นล้านหนึ่งแทนนะครับ และจะมีการลอกคราบเพื่อทำการล้าง debuff ต่างๆ ที่ควบคุมตัวเองอยู่เป็นจำนวน 1 อันด้วยเช่นกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับเอฟเฟกตัวของ Avalanche Rock Cannon ด้วยตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ว่าเป็น skill แบบไหนนะครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมัน cooldown 5 รอบนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยยังสามารถลอกคราบได้อีกเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นความสามารถที่เอาไว้ปกป้องตัวเอง เด้งเลือดนะครับ มีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยกลัวพวกสถานะผิดปกติสักเท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกที่2นะครับ ซึ่งเอฟเฟกที่2เนี่ยจะเป็นตัวของ Basalt Rock Armor อีกแล้วนะครับ จะเป็นตัว combo คู่กันนะครับกับอันบนเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ถ้าหากว่าเขาเนี่ยทำการลอกคราบในแต่ละขั้น หรือว่าเจ้าตัว ลอก Basalt Armor ตรงนี้แหละนะครับอ่ะเขาเนี่ยจะทำการเพิ่มในเรื่องของ damage ที่ได้รับเนี่ยลดลง 5%และมีการต้านทาน damage ทางกายภาพ และเพิ่มเกจให้กับตัวเองด้วยเพิ่มเติมอีก 50 หน่วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทุกๆขั้นที่เขาเนี่ยทำการลอกคราบออกไปนะครับ จะมีการเพิ่มความเสียหายสุดท้าย ซึ่งก็คือ damage ที่เขาจะทำได้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50%เพิ่มการดูดเลือดแล้วก็ลดเกรดอีกฝ่ายนะครับที่โดนโจมตีไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่เป็นการลอกคราบนะครับ เป็นการสร้างเกราะแล้วก็ลอกคราบนั่นแหละเนาะ อันแรกก็คือสร้างเกราะ อันที่ 2 ก็คือลอกคราบออกนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น passive ที่4นะครับ passive สุดท้ายละ passive ที่4เนี่ยมันจะเป็น passive ที่จะเอาไว้เล่น combo คู่กันกับทีมหินและดินนะครับ โดยความสามารถนี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่อันดับแรกเลยนะครับ ต้านทานการควบคุมนะครับผมอ่ะ control การควบคุมที่เป็นการควบคุมแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนเป็นการควบคุมขั้นสูง อันไหนเป็นการควบคุมขั้นต่ำนะครับ ก็ต้องดูในเกมอีกทีหนึ่งว่าอันไหนที่จะไม่สามารถทำให้ตัวของ Shiny บังกีรัสเนี่ยโดน control ได้บ้างเนาะ และนอกจากนี้เองนะครับตัวของ passive อันนี้จะมีความสามารถที่เราเนี่ยจะมีการสร้าง Sandstorm Sheltering Sun หรือว่าการเรียกพายุทรายเข้ามาในสนามเพิ่มเติมด้วย ถ้าหากเรามีโปเกมอนที่เป็นธาตุดินและธาตุหินในทีมอย่างน้อย 3 ตัวด้วยกันนะครับอ่ะ3ตัวด้วยกันเนาะถ้าหากว่าภายในการต่อสู้มีโปเกมอนดินและหินตัวไหนตายไปแล้วมันไม่ครบ 3 ตัวเนี่ย Sandstorm ก็จะหายไปทันทีเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกตรงนี้เนาะซึ่งในระยะเวลาที่มี Sandstorm อยู่ตรงนี้เนี่ยจะช่วยอะไรบ้างนะครับ ในระยะเวลาตรงนี้เนี่ยโปเกมอนธาตุดินแล้วก็ธาตุหินทั้งหมดจะโดน damage เบาลง 20%นะครับผมซึ่งโดนเบามากๆ การเริ่ม turn ทุกๆ2 turn เนี่ยจะมีการสร้างกำแพงหินให้กับตัวของมันเอง และโปเกมอนธาตุดินธาตุหินเพิ่มเติมด้วย และจะมีการสร้างความเสียหายในตลอดการเริ่ม turn ตรงนี้ด้วยนะครับ จะทำ damage เพิ่มเติมให้กับโปเกมอนที่ไม่ใช่ธาตุดิน แล้วก็ธาตุหินเท่ากับ 40%ของ damage ตัวของ Shiny บังกิรัสและถ้าหากว่ามีเจ้าตัวนี้อีกแล้วนะครับซูเปอร์เทนาชินะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าคือโปเกมอนอะไร อันนี้ไม่รู้สักทีเนาะเขาบอกว่าจะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมอีกนะครับผมให้กับโปเกมอนอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ถ้าหากมีเจ้าตัวนี้อยู่เนาะและเอฟเฟกตอน 8 ดาวเนี่ยจะร่ายยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเอฟเฟกที่จะมีเอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นเอฟเฟกที่ buff จากของเก่าเพิ่มเติมด้วย นั่นก็คือเอฟเฟกแรก Destruction Instinct นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการที่ถ้าหาก Shiny บังกิรัสเนี่ยโดน damage ถึงแก่ความตายนะครับจะเด้งเลือดให้กับตัวเองทันที 50%เข้าสู่สถานะ Stampede เป็นระยะเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็น 2 การเคลื่อนไหวหรือ 5 turn ก็แล้วแต่เนาะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาตรงนี้เพิ่มเติมด้วย โดยความสามารถตรงนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้เพียงแค่ 1 ครั้งในการต่อสู้เท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้รับเกจความโกรธของเขาเนี่ยกลับมาเต็มทันทีแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยมันจะมีการได้รับ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 20% ไปจนถึง 40% เลยนะครับและในระยะเวลาที่อยู่ใน Stampede เนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงค่าพลังป้องกันกายภาพของตัวเองให้กลายเป็นค่าโจมตีกายภาพของตัวเองแทนด้วยก็คือตัวเองเนี่ยจะบางลงมากๆเลยแต่ว่าตัวมันจะตีแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับและจะมีการเพิ่มอัตราการดูดเลือดให้กับตัวเองและ damage ที่ตัวเองสร้างได้เนี่ยทั้งหมดจะกลายเป็น damage ที่สร้างได้ แบบทั่วทั้งสนามก็คือโจมตีโดนทีละ6ตัวนั่นแหละนะครับ และถ้าหากว่าระยะเวลาของ Stampede เนี่ยสิ้นสุดลงนะครับผมความเสียหายที่ได้รับจาก การโจมตีของอีกฝ่ายก็คือในช่วงที่ระยะเวลานั้นเนี่ยที่บังกิรัสเนี่ยมันติดสถานะนี้อยู่เขาโดน damage กายภาพมาเท่าไหร่นะครับจะสะท้อนศัตรูสะท้อนใส่ศัตรูกลับไป 50% และตัว damage อีกครึ่งหนึ่งนะครับผมอีก 50% เนี่ยจะสืบทอดไปให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นโปเกมอนธาตุมืดตัวอื่นๆเพื่อที่จะให้โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้ทั้งทั่วสนามอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีเคาน์เตอร์สวนกลับและเหมือนกับว่าจะเอาไว้เล่นคู่กับโปเกมอนมืดด้วยนะถ้าหากว่าไม่มีโปเกมอนมืดดีๆนะตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจะต้องรอก็จะมีตัวของซารุสเนาะที่จะเป็นหมามืดอีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาหลังจากนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายแล้วนะครับความสามารถของ Stampede ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยก็คือ พอเข้าสู่สถานะนี้แล้วเนี่ยลบเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมดออกไปจากตัวเองเพิ่ม damage ให้กับตัวเองแล้วก็ speed 50% นะครับส่วนเอฟเฟกต์ควบคุมแล้วก็ debuff ที่ได้รับในระหว่างที่อยู่ในสถานะนี้เนี่ยจะหายไปถ้าหากว่า Stampede เนี่ยหมดลงนะครับก็แน่นอนว่าถ้าหากครบระยะเวลาที่กำหนด Stampede มันยังคงอยู่เนี่ยตัวเองจะไม่ตายนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ในสนามแล้วก็หมดสถานะ Stampede ไปนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะตัวของ Shiny บังกิรัสเดี๋ยวผมจะขอถอดตัวของ costume ออกไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถตัวของโปเกมอนตัวนี้คร่าวๆกันก่อนละกันนะครับจะเริ่มจากการที่ เราเนี่ยใส่โปเกมอนตัวนี้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเพื่อที่จะดูความสามารถ skill แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะใส่โปเกมอนที่มันเป็นธาตุดินธาตุหินให้กับตัวละครตัวนี้ภายในทีมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอีก3ตัวด้วยกันนะครับเพื่อที่จะดูความสามารถของตัวโปเกมอนมันเพิ่มเติมเนาะอ่ะเดี๋ยวตีไปสักด่านหนึ่งละกันนะครับ ID นี้มันไม่ค่อยได้ดันด่านเนาะมันอาจจะดูความสามารถได้ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะให้มาดูตัวของ skill ประมาณหนึ่งละกันเนาะ อ่ะพอเริ่มเกมขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีการสร้างโล่นะครับผมให้กับโปเกมอนของตัวเองละเห็นไหมนะครับที่เป็นโล่ตรงนี้แหละนะครับผมโล่กำแพงหินเนาะสร้างโล่ให้กับตัวเองซึ่งจะช่วยในเรื่องของการรับ damage โน่นนี่นั่นเพิ่มเติมด้วยและถ้าหากว่าใช้ skill ที่1ไปนะครับที่จะมีการโจมตีเพิ่ม buff ให้กับตัวเองลด damage ลดลงนะครับเพิ่ม max เลือดเป็นระยะ2 turn แล้วก็ เพิ่มโล่ให้กับตัวเองอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ Blast Armor ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยถึกขึ้นไปอีกนะฮะ บึ้มอ่ะ โดนโจมตีมานะฮะ buff เนี่ยในเรื่องของการป้องกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่เสียดายเนาะอาจจะไปให้ดูกับพวกโปเกมอนที่เลเวลสูงกว่านี้อาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดู skill ที่ 2 กันบ้างนะครับ Rock Wall Guard นะครับ ซึ่งเวลาเขาโจมตีไปเนี่ยจะโจมตีศัตรูทั่วทั้งไม่ใช่สนามเนาะก็คือแถวแรกแถวเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการสร้าง Rock Wall เพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะฮะอ่ะโจมตีไปปุ๊บจะมีกำแพงดินเพิ่มขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมกำแพงดินเนี่ยมันจะรับ damage แทนเขานะฮะนี่เห็นไหมเวลาโปเกมอนตีมานะครับก็จะมีกำแพงดินที่รับ damage แทนนะครับผมซึ่งก็เลือดขึ้นอยู่กับครึ่งหนึ่งของ Shiny บังกิรัสแต่ถ้าหากว่ามีดินหินตัวไหนที่ยืนข้างหลังเขาเนี่ยก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะตีไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Ultimate Skill กันบ้างละกันนะครับ Ultimate Skill เนี่ยทั่วทั้งสนามอย่างที่บอกไปเลยนะฮะโจมตีสร้างความเสียหายทั่วทั้งสนามนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ กด ulti ไปปุ๊บ เดินมาเป็นก็อดซิลล่าเลยนะฮะเดินมาถล่มเมืองนะครับผม เราอาจจะไม่ได้เห็นกำแพงขนาดใหญ่ที่แบบว่าใส่ฝั่งตรงข้ามเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่ามอนเนี่ยมันก็คงจะตายทั้งหมดนะครับ ในการโจมตีครั้งนี้เนาะเพราะว่าพอ ID ที่มันเป็น ID test น่ะมันไม่ได้ลุยด่านไปเนี่ยมันก็เลย มอนเนี่ยมันจะบอบบางเกินไปนะครับ แอบเสียดายตรงนี้นิดหน่อยนะฮะอาจจะไม่ได้ดูกำแพงหินตรงนั้นเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกที่เป็นตัวของ Shiny บังกิรัสเนี่ยที่มันเล่นคนเดียว ต่อมาเนี่ยถ้าหากว่าเราใส่โปเกมอนที่เป็นธาตุดินธาตุหินลงไปในสนามอย่างน้อย 3 ตัวนะครับผมก็จะมี field สนามขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเลี่ยงการใส่กราดอนละกันนะครับ เพราะเดี๋ยวตัวของกราดอนเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ มันอาจจะทำให้ ตัวของเวลาเข้า turn ไปเนี่ยเดี๋ยวมันกระทืบเท้าอีกฝั่งจนตายนะครับอ่ะไม่แน่ใจว่ากราเบียสเนี่ยจะมีผลหรือเปล่านะครับ ถ้าดินธาตุหิน 3 ตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในสนามเนาะ ไปฮะ อ่ะกดเข้าไป อ่ะคุยกับอันนี้นิดหน่อยนะฮะโดดเข้ามาในสนามปุ๊บนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีเอฟเฟกที่เป็นทรายนะครับ อาจจะดูไม่ได้แบบว่าเห็นได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจะมีเหมือนพายุทรายเนี่ย ค่อยๆลอยไปในสนามแล้วเห็นไหม มีเอฟเฟกพายุทรายเนี่ยลอยไปในสนามแล้วแต่จริงๆเนี่ยเอฟเฟกพายุทรายเนี่ยมันจะลอยได้ดีมากกว่านี้นะครับ ชัดมากกว่านี้ เวลาที่โปเกมอนตัวไหนก็ตามในทีมโจมตีเนี่ยจะเห็นได้ว่าการสร้าง damage เนี่ยมันจะมีการสร้าง damage พิเศษเพิ่มเติมตรงตะกี้ด้วยนะครับ จะทำให้ตัวของเดียซี่ปกติเนี่ยมันโจมตีโดนแค่ตัวเดียวนะ มันจะกลายเป็นว่าโดนโจมตีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่าตัวของ Shiny บังกิรัสน่าจะเป็นเอฟเฟกต์เล่นคู่กับตัวของ Shiny Diancie ไม่ใช่ Shiny ชิโรติ เป็นการเล่นคู่กับตัวของ Mega Diancie หรือเปล่า อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวของ Effect Toxify ที่ผมบอกตอนนั้นเนี้ยว่าถ้าหากว่ามันเล่นคู่กับโปเกมอนตัวนั้นๆน่ะมันจะทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพายุทรายเนาะอาจจะไม่ได้เห็นตอนที่พายุทรายเนี่ยมันพัดโจมตีใส่ศัตรูแต่จะเห็นได้ว่ามันมีการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วเห็นไหมมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วเวลาเรามีธาตุดินในทีมเนี่ยสัก3ตัวนะครับ ซึ่งถ้าในปัจจุบันเนี่ยเล่นคู่กับทีมไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงการเล่นคู่หรือว่าการจัดทีมกันด้วยละกันนะครับ โดยการจัดทีมที่จะเล่นกับ Shiny บังกิรัสณตอนนี้ละกันเนาะที่มีโปเกมอนที่มันมาแล้ว ว่าโปเกมอนธาตุดินธาตุหินตัวไหนที่จะเล่นคู่กับมันได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าตัวของ Shiny บังกิรัสก่อน 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวของเมกาเดนซี่นะครับผมเพราะว่า2โปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปเกมอนธาตุดินธาตุหินนะครับที่มันค่อนข้างเก่งมากใน patch นี้นะครับอย่างเดนซี่เนี่ยตัวของการ support เนี่ยค่อนข้างโหดมาก แล้วบังกิรัสเนี่ยก็มาในเรื่องของการป้องกันให้กับทีมอีกค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เปิด field สนามให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย และต่อมานะครับถ้าหากว่าเป็นโปเกมอนธาตุดินเนี่ยก็จะมีตัวของ Primal Groudon นะครับผมถ้าหากใครมีงบหรือว่ากำลังในการทำ passive การทำ Primal Groudon ขึ้นมาด้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งมาก เพราะว่าความสามารถของบากิรัสเนี่ยมันจะ buff ให้ passive ของโปเกมอนเนี่ยแรงมากก็คือ Primal Groudon เนี่ยมันจะมี skill ของ Earth Land ใช่ไหมที่จะมีความสามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผม 20%ทุกรอบใหญ่ หรือทุกครั้งที่เขาใช้ Ultimate Skill แล้วมันจะ stack damage แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคนที่เล่น Primal Groudon เนี่ยก็ควรจะเล่นคู่กับตัวของ Shiny บังกิรัสด้วยเช่นกัน หรือถ้าหากว่าใครไม่มีก็อาจจะเอาตัวของซีการ์ดมาลงแทนไปก่อนก็ได้ แต่โอเคแหละซีการ์ดนะเรื่องของ passive มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวของ Primal Groudon หรืออะไรพวกนี้หรอกนะ แต่ว่าตัวของซีการ์ดอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่ยืนในสนามได้ถึกเป็นตัวที่สร้างความเสียหายแบบจริง แล้วก็debuff ศัตรูได้ค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ไปแทนก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าเป็นโปเกมอนตัวอื่นที่เป็นธาตุดินธาตุหินเนี่ยมันมีอีกไหมนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ว่าจะเป็นตัวไหนที่พอจะเล่นได้บ้างนะครับ ถ้าหากใครอยากจะนำมาเล่นเพิ่มเติมสำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนไปดูหน่อยละกันเนาะน่าจะไม่มีเพิ่มเติมแล้วก็คงจะมีตัวของกราเบียสนะครับเมกากราเบียสตัวของคริสเตียนนะครับอันนี้ยังไม่เข้าในเกมนะยังไม่ได้เข้าในตู้กาชาในเกมนะครับผมหรือถ้าหากว่าใครอยากจะห้อยธาตุมืดไปสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้ passive ของ Stampede ได้เร็วขึ้นเนี่ยเดี๋ยวในอีกไม่กี่วันเนี่ยตัวของซารุสตัวเนี้ยจะเข้ามาเพิ่มเติมแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าซารุสเนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะคงเล่นไปในทีมตัวของกราดอนซะมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันทำง่ายกว่าเดนซี่กับกราดอนเนี่ยอาจจะใช้โปเกมอนเยอะหน่อยแต่ก็คือมันทำง่ายกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับ2โปเกมอนตัวนี้เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นรูปไปให้ละกันนะครับผมว่าตัวของ Shiny บังกิรัสเนี่ยจะใช้งานไอเทมแบบไหนกันบ้างนะครับผมก็จะขึ้นรูปให้ตามนี้เลยปึ๊บ โปเกมอนตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนที่แทงดีมากนะครับขึ้นในระดับ 5 ดาวเลยนะครับตัวของรูปนี้เนี่ยได้จะมาจากกลุ่มของ Pocket Incoming นะครับตัวของค่านิสัยเนี่ยก็จะเน้นไปทาง Adamas หรือว่า Brave นะฮะเพิ่มพลังโจมตีลด Special Attack หรือไม่ก็ลด Speed นะครับผมตัวของไอเทมพกพานะครับเดี๋ยวมันจะมีไอเทมพกพาประจำตัวของมันเพิ่มเติมมาด้วย แต่ถ้าไม่มีนะครับใช้หน้ากากแดงกรงเล็บ หรือว่าตัวของกระดิ่งสีทอง แล้วก็โล่แล้วก็เสื้อเกราะอันอื่นได้นะครับ rune ที่ใส่จะเป็น rune 3,000 3 shield นะครับผมหรือจะเป็น 3,000 6 Wall Ride นะครับ3 shield 6 King Kong นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นเป็นสายโจมตีหรือว่าสายป้องกันนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็เล่นเป็นสายโจมตีได้นะครับมันเป็นทั้งแทงแล้วก็ DPS ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการบิวตัวละครก็จะแนะนำให้เน้นไปทางการเพิ่มเลือดโจมตีกายภาพ ตัวของพลังป้องกันทั้ง2สาย ป้องกันกายภาพ ป้องกันเวทนะครับอ่ะตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะโปเกมอนที่เล่นคู่กันก็ตามนี้เลยนะครับโปเกมอนธาตุดินธาตุหินจะมี Shiny บังกิรัสเป็น key หลัก1ตัว ตัวของเมกาเดนซี่1ตัว ตัวของกราดอน แล้วก็ตัวของซีกานะครับ ส่วนใครที่เปิดเลเวล80 แล้วนะครับ ก็จะมีตัวของชิปให้ใส่เพิ่มเติมด้วย ก็จะใส่เป็นตัวของ4 Fog Tone อ่ะ4ตัวของ First Shield หรือว่า4 Snap Zone นะครับ แล้วก็4 Total Shield ก็แบ่งแยกกันไปนะครับ ถ้าใส่ตรงด้านซ้ายก็จะเป็นสาย damage ถ้าใส่เป็นด้านขวาก็จะเป็นสายพลังป้องกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวของ Shiny บังกิรัสถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับ เพื่อให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง 20,000 sub อยากได้โปเกมอนตัวไหนอีกเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากได้ดาวประมาณไหนที่จะให้มารีวิว ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับดังนั้นวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน